ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการ Tonight Show ครับและนี่คือช่วงใหม่ของรายการของเรานะครับนั่นคือช่วง Inside นะครับ
Inside
ครับ
หลายๆคนถามว่าเราทำหนังสือเลยนะไม่ใช่นะฮะนี่ไม่ใช่นะนี่เป็นช่วงรายการ Inside ที่ว่านี้เราก็จะเชิญดาราที่ท่านรักที่ท่านชื่นชอบนักร้องที่ท่านโปรดปรานเซเลบที่อยู่ในสังคมแล้วมาพูดเรื่องราว Inside ของชีวิตเขาว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันบ้างเรื่องราวที่ไม่ใช่เป็นหน้าที่การงานของเขาอะ
ครับ
Inside เนี่ยแปลเป็นคือหลายๆคนอาจจะ
เออเออใช่
เออ
เออ
ไม่ทราบ
คำตรง
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับคือสำหรับคุณแม่หนูที่ดูอยู่
ๆฮะ
ใช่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 
นะครับ in คือ in คือข้างใน
ข้างใน
อินคือข้างใน
อินคือข้างใน
in คือข้างใน side คืออ้อมๆไป
ซ้าย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลารวมตัวช่วงนี้ช่วง inside ก็คืออ้อมๆที่จะเข้าไปข้างใน
อ๋อ
อ๋อ
อย่าไปเข้าตรง
นะ
เออ
เข้าอ้อมๆหน่อย Inside
อ่
อ่า
แต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราพวกเราเอ้ย
า ครับผม เป็นไงครับ
เป็นเด็กที่ชอบเดินฟู้ดแลนด์กลางคืน
อ๋อแกเออแกไปจัด
เออ สามสี่ทุ่มควรจะนอนอยู่บ้านไม่นอน
หิวข้าว
เออ
หิวข้าว
ไม่รู้จะไปกินที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อ
คนคนหรือปอบ
ไม่ใช่คนคนไปเดินฟู้ดแลนด์กลางคืนเออออกหากินกลางคืน
ออกออกหากินกลางคืน
ไปฟู้ดแลนด์แล้วอยู่ๆไปเจอแมวมองเข้าคนที่พูดถึงคือน้องพรีมครับน้องพรีมและนิดาจริงๆไปเดินจริงนะครับที่ฟู้ดแลนด์แล้วเสร็จแล้วก็ไปเจอแมวมองก็เลยชวนมาเป็นดาราวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายที่จะ
ครับ ครับ
insight ให้กับพวกเรา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับน้องพรีมและนิดาเตชะสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ มาเลยครับ
น้องพรีมสวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ โอ้โห สวยไหม
โอ้โห
สวยมากเลย
เดินปาดมาเนี่ยยังกับนางฟ้ามาจากสวรรค์เลยนะป้า
โอ้ จริงๆจริงๆเมื่อกี้ผมเกือบจะร้องเพลงให้แล้วนะน้องพรีมอาจจะร้องให้แล้วนะโฉมเอ
ว่า เออ
๋ ยโฉมงามอลามฟ้า
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่า
พี่บอกเลยว่าพรีมเวลาเวลาคนเราจะร้องเพลงอะนะ
ครับ
อืม
เออต้อง
จะร้องเพลงเข้ายุคสมัย ถ้าเป็นพี่ปุ๊บเดินเข้ามา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อย่า
เธอสวย
เออ
ทุกนาทีที่เคยสัม
ไม่ไม่
อ่า
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้นี่นี่นี่
ไม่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 ดารานี่ สมมติพิมพ์เดินมา
พรีม
คนนี้โดนใจแม่ คนนี้โดนใจแม่เดินล่ะ
เนี่ย
เดินล่ะ
พอถามว่าเขาอยากฟังหรือเปล่า
อ่า เออรีบมาเป็นดาราได้จริงๆแล้วโดยการที่ไปเดินฟู้ดแลนด์
ใช่ค่ะแต่ที่หนูไปเดินตอนกลางคืนนี่คือมีผลเนี่ยมีเหตุค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีเหตุมีเหตุ
ไม่ใช่หากินกลางคืนอย่างที่เขา
ไม่
ไม่ใช่หากิน
บอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
นะคือ หนูชอบกินนู่นกินนี่
ไม่ได้เป็นผีปอบค่ะ
ไม่ใช่ปอบไม่ใช่ปอบ
ไม่ใช่ปอบ
ใช่ค่ะคือวันนั้นเป็นวันสงกรานต์พอดีแล้วหนูเพิ่งเล่นน้ำเสร็จค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะก็เลย
อ๋อ
เลยไป
ไปเดินตอนกลางคืน
ไป แล้วตอนที่เขามาบอกว่าเอ้ยหนูสนใจจะเป็นดารงดาราไหมอะไรเขาต้องบอกถูกไหม
อืม ครับ
ต้องบอกค่ะ
หนูรู้สึกอะไรถามจริง
คิดยังไง
คือตอนนั้นหนูยังพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้เลยค่ะ
เออ
อ๋อพูดภาษาไทยไม่ได้ตอนนั้นพูดอะไรเป็นหลักครับ
ใช่ อ่าเป็นอิตาลีค่ะ
ตายแล้ว
อ่าถ้าเดี๋ยวนะฮะถ้าภาษาอิตาลีต้องผมครับ
ยังไงยังไง
ทำไมอ่ะ
Ti amo
อ๋อ
อ่า
ได้จริงนะเห็นไหม
อ่า
ได้จริงค่ะ
ได้จริง
อะถูกป่ะพี่
อ่า
ใช่เดี๋ยวจดมาที่มือเลยฮะ
นี่
จดมาเลยฮะ
พี่อาโม
จดจดมาเลยฮะแปลว่าอะไรน้องพิมพ์แปลว่าอะไร
แปลว่าฉันรักคุณ
แปลว่าฉัน
อ่าฉันรัก
ค่ะ
รักคุณนะครับเข้ามาตอนแรกอย่างที่บอกแล้วว่าเขามาบอกว่าเป็นดาราไหมใช่ไหม
คุณ ครับ
ค่ะ
อยากเป็นปะ
ตอนนั้นก็ยังแปลกๆค่ะคือพีมก็ยังคงไม่ไม่ชินกับการที่อยู่ๆก็จะมีคนเดินเข้ามาแล้วก็ชวนเราเข้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืมอืมอืมแต่ตอนนี้พอมาตอนนี้เขาให้เป็นแล้วเขาบอกให้เลิกเนี่ยเอาไหม
ครับ
ไม่เอา
ไม่เอานะ <laughs> ตอนนี้ถ้าเลิกแล้วแปลกตอนนี้ถ้าเลิกแล้วแปลกนะมีความสุขกับวงการไหมคะ
ใช่ค่ะ มีความสุขค่ะ
มีความสุข
พอเริ่มเข้ามาทำงานเรื่อยๆเราจะเริ่มเข้าใจจังหวะของการทำงานค่ะ
อืม
ครับ
เข้าใจการเล่นละครอย่างเนี้ยค่ะก็จะก็จะสนุกกับมันได้มากขึ้นค่ะ
อืม เรื่องแรกเรื่องแรกคือเรื่อง
แม่ยายที่รักค่ะ
แม่ยายที่รักตอนแรกเธอ
โอ้
ใช่ค่ะ
เข้ามาปุ๊บเรียบร้อยก็เรายังเห็นเธอเป็นเด็กๆในเรื่องนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วพอเสร็จต่อมาเรื่องที่สองคือ
เรื่องที่สองคือสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
โอ้โหเรื่องนั้นสวย
โอ้โหอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ฟอง
อันนี้อันนี้ที่ผมเล่น
อันเนี้ย
โอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ฮะเขาไม่ได้
อ๋อ
เขาเขาจับคู่กับคุณเกรซวริน
เล่นคู่กับคุณฮะ
อ๋อครับ
เขาจับคู่กับคุณเก
ทร์
ใช่ค่ะ
รซครับ
อ๋อคุณเกรซเหรอครับ
ครับ
คุณเกรซเป็นอาจารย์ครับ
ครับ
เขาเป็นนักเรียนในห้องครับ
อืม
อ้าวแล้ว
เขานั่งเรียนแล้วหลงรักอาจารย์ครับ
ไม่ได้เรียนเลย
ไม่ได้เรียนหนังสือเลยครับ
ไม่ได้เรียนเลยค่ะ
เลยติดมาในตัวจริงเลยตัวจริงเรียนหนังสือป่ะ
เรียนค่ะเรียน
เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ติดจุฬาอินเตอร์แล้วค่ะ
ว้าว
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คณะอะไรครับ
คณะนิเทศค่ะ
เก่งมาก
อ่า
เนี่ยพี่ว่ากำลังจะทำรายการทีวีเพิ่มพอดีเลยเนี่ย
ไม่ต้องนะอีกนานเขาต้องเรียนอีกนานนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอาศัยเขาพอเสร็จเรื่องที่สอง
เอาอีกแล้วไม่ทัน
ครับ
มาเรื่องที่สามสิครับ
โอ้โห
สุดของสุดของสุดคือ
สุด
สามีค่ะสามี
สามีนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยทำให้ คือพอนักแสดงหลายๆคนมันส่งอารมณ์ถึงกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เล่นได้อย่างดีเยี่ยมมันกลายเป็นว่าคือมันวินทั้งกลุ่ม
อืม
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเกรซว
อืม
อืม
รินทร์ปรับเปลี่ยนคือบอกว่าสิบเต็มสิบเรื่องนี้
เปลี่ยน
ครับ
อเล็กเรนเดลสิบเต็มสิบ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่า
น้องพรีมสิบเต็มสิบ
ใช่ ใช่เกรซมะขามหวานนี่เล่นได้สุด
ครับ อ่า
ทำไมครับ
ทำไมเกณฑ์มาขามหวานครับ
เกรซมาเกรซมาต้องเอามะขามหวานมาให้ตลอดนะครับเกรซน่ารักนะครับ
ใช่ค่ะแล้วแล้วยอมรับนะคะว่าอร่อยมาก
อร่อยครับพวกเราติดมะขามหวานของเกรซเราก็เรียกเกรซมะขามหวานแล้วก็อย่างที่พูดนะฮะเกิดชัดเจนเกรซ
ค่ะ
ใช่
ครับ
พัฒนาแบบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งละ
บทละครดีมาก
ใช่ไหม
บทละครดีบทละครดีทำให้
อเล็กซ์เมื่อกี้ยังพูดกันอยู่เลย
ๆใช่ค่ะ
เป็นไงอเล็กซ์
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะก็ได้รับรางวัลด้วยเป็นนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
อินละครเป็น
ก็เป็นเรื่องเป็นราวแสดงว่าดูทุกตอนนะเนี่ย
เป็น เหมือนแม่ผมเลยอะ
ผมกับคุณโก้เนี่ย
อ่ะ
อย่านึกว่าผมอยู่ฝรั่งเศสกันสองคนเฉยๆผมอยู่ปารีสอะไรอุ้ยหัวเราะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหัวเราะย่ออะไร
ครับ
เขาอยู่ฝรั่งเศสน้องพรีม
คุณบ้านบ้านคุณอยู่อิตาลีอยู่ที่ไหน
พรีมไม่รู้เหรอ
โรมค่ะ
อยู่โรมเคยเรียนที่โรมป่ะเคยเรียนที่อิตาลีป่ะ
ค่ะเคยค่ะ
เรียนที่โรงเรียนอะไร
ที่อ๋อชื่อยากนะคะ
ไม่เมาเมามาเลย
เอาได้ได้พูดมามา
เวร์กาเวร์กาจ o วานนี่เวร์กา
อ่า
ของพี่
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอ่ะ
อีกทีดิ
โอเค เราเราเรียนอะไรนะ
โจวานนี่เวร์กา
โจวันลิเวกะ
โรงเรียนนั้นไง
อ่
โรงเรียนแล้
เรา
า
ว
รุ่น แสดงว่ารุ่นน้องเรามาสามปี
รุ่นน้อง
ใช่ไหม
โรงเรียนเขาชื่ออะไร
โอ้ยอย่าถามสิ ถามไม่อายอย่าถามสิ
คุณเรียนที่นั่นกี่ปีเรียนที่อิตาลีกี่ปี
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดปี
เอ็ดปี
เราเราไม่ได้เจอกันหรอกเราไม่ได้เจอกันเพราะว่าเราเรียนที่เจนัว
ผมอยู่เจนัว
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
เจนัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
เจนัวแล้วถึงจะย้ายไปอยู่ปารีส
อ๋อ
ผมสองคนย้ายไปอยู่ปารีสทีหลังหลังจากที่อยู่เจนัว
อ๋อ yeah
พวกคนอยู่เจนัวแล้วย้ายไปอยู่
ปารีส
ปารีส
เอออ๋อ
ไม่ใช่อย่าพูดสำเนียงผิดอย่าพูด
ไม่ใช่
เอออยู่อยู่
อยู่เจนัว
เจนัว
เจ๊หน่อย
แล้วค่อยย้ายไปอยู่
เจนัว
อย่าไป
ปารีส ไม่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 ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้เดี๋ยวก่อน
ทำไม ทำไมหาง
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
เสียงมันสะบัด
แรกแรก
มา
อย่างนั้น
มามาด้วย
Parish
นี่นี่นี่ฟังฟังฟังก่อนฟังก่อน
กันอย่าทิ้งกันสิ
พูดสิ
Parish
ปารีส
Inside ครับน้องพรีมเป็นคนซึ่งมีชีวิตส่วนตัวที่น่ารักมากนะครับก็อย่างบอกละอย่างเด็กๆวันนี้เราก็เลยมีเรื่องราวที่เป็น
ครับ
inside ของน้องพรีมที่ท่านถ้าเกิดรักผู้หญิงคนนี้รักเธอก็ไปดูกันเลยครับนี่ครับ นี่ที่ไหนครับน้องพรีม
นี่ อันนี้ที่ออฟฟิศอะค่ะคือพอดี
น้องพรีมมีออฟฟิศด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ออฟฟิศหนูค่ะคือว่าพอดี
ออฟฟิศใครอ่ะ
ผู้จัดการอะค่ะคือด้วยความที่ว่ามีเริ่มมีเด็กเยอะค่ะก็เลยต้องมีที่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อ๋อ น้องพรีมมีเด็กแล้วเหรอ
ไม่ใช่ผู้จัดการเขา
อ๋อ
มีเด็กเป็น
ผู้จัดการก็อย่างนั้นค่ะ
อ๋ออ๋ออ่านี่นี่นี่น้องพรีมมาที่นี่นี่อะไรนี่
ใช่ค่ะ และนี่คือของสะสมของหนูเองค่ะมีแผ่นเสียงแล้วก็หนังสือการ์ตูนค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้องพรีมสะสมการ์ตูนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณแปดเก้าขวบค่ะ คือจริงๆก็ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจว่าจะสะสมหนังสือการ์ตูนค่ะเพียงแค่ว่าพอเราเริ่มอ่านแล้วเริ่มชอบก็เริ่มซื้อเข้ามาเยอะเรื่อยๆโอ้อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้เป็น
อืม
วาดรูป
เด็กหญิงช
ตอนเด็กๆใช่
ตอน
ยาพร
ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้องพรีมวาดเองเหรอ
วาดเองค่ะ
นี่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 
ใช่ค่ะก็จะเนี่ยแล้วก็มีรูปบัลเล่ต์ด้วยค่ะ
แน่มา
เนี่ยค่ะบัลเล่หนูเต้นเองค่ะหนูก็เริ่มเต้นตั้งแต่แปดขวบค่ะ
บัลเล่นี่หนูหนูเต้นเองเหรอคะ แล้วเต้นได้จริงๆเหรอ
เต้นได้เต้นได้จริงๆสิคะ
เหรอคะ
เต้นเต้นมาจะหกปีแล้ว
เออ
เหรอคะแล้วทุกวันนี้ยังเต้นอยู่หรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ทุกวันนี้อ่าก็มีบ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นคอร์สเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนสมัยก่อนค่ะ
เรื่องทับบัลเล่เหรอ
ใช่ใช่
นี่รองเท้าบัลเล่ต์ค่ะ
น้องพิมพ์ก็นี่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 ครับนี่เป็นการอินเสิร์ตภาพนะครับท่านผู้ชมเป็นโอ้ยคนเดียวกันนี่น้อง
นี่ไงนี่
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกันค่ะ
พิมพ์เต้น อ๋อเหรอ นี่
ใช่ค่ะ
พีมเคยเจออาจารย์ที่เจ๋งมากๆเรื่องของการเต้นบัลเล่ต์ไหม
ไม่เคยค่ะ
วันนี้อาจารย์เข้ามาด้วยครับ
อาจารย์ก็มา
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนรออาจารย์รอเดี๋ยวก่อนรอชุดก่อนนะฮะนี่มีชุดด้วย
โอเคค่ะ นี่นี่ก็คือก็จะเป็นชุดที่เวลาทุกๆปีก็จะมีการแสดงแบบยิ่งใหญ่ของสถาบันนะคะ
ครับ นี่
ก็จะต้องมีชุดเขาก็จะตัดมาให้โดยเฉพาะตามธีมตามเพลงของเขาค่ะ
แล้วพรีมได้แสดงกับเขาบ้างหรือเปล่า
ได้ได้แสดงค่ะเนี่ยก็มีหลายชุดค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้โหพรีมน่ารักอ่ะ
<laughs> มี มีชุดแบบแนวดักดักแนวแบบเจ้าหญิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ อ่าฮะสำหรับแล้วแต่ว่าการแสดงปีนั้นจะเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของการสะสมของพรีมนะครับท่านผู้ชมนี่คือแผ่นเสียงหนูอายุขนาดนี้หนูสะสมแผ่นเสียงได้อย่างไร
แผ่นเสียง อ่ามันบังเอิญมากเลยค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์ไปเปิดดูรูปในอินสตาแกรมอะค่ะแล้วก็เจอรูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปแบบปกติมากแบบ
อืม อืม อืม
ธรรมดามากเลยค่ะเป็นร้านแผ่นเสียง
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าแผ่นเสียงแบบโชว์ด้วยนะคะคือเป็นแผ่นเสียงแบบเสียบเสียบเข้าไปเรียงๆเยอะๆอย่างเนี้ยค่ะแล้วพิมพ์แบบสะดุดสะดุดรูปนั้นเลยพิมพ์รู้สึกว่าแบบชอบมาก
อืม อืม เธอสะสมเพลงของ Beatles
อืม
รู้จัก Beatles
Beatles รู้จักค่ะ
แล้วเพลงของ นอกจาก Beatles แล้วยังมี
ของเอ่อมี Beatles แล้วก็มีก็จะมีรุ่นใหม่ด้วยอย่าง ดี เอ็กซ์ เอ็กซ์ อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็มี
อืม
Selah Sue Selah Sue เป็นแบบอินดี้หน่อยเป็นคนเบลเยียมค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะเขาจะเก่งมากเลย
เพลงเขาเพราะมาก
เพลงเขาเพราะมากค่ะเพราะมากจริง
ใช่วิธีการร้องเพลงของเขาสุดยอด
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรใหม่ๆมากนอกจากนั้นแล้วยังมี Led Zeppelin อีกนะครับ
ใช่มี Led Zeppelin ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะเด็กรุ่นนี้อายุนี้ฟัง Led Zeppelin นะครับแล้วก็มีแผ่นเสียงที่ชอบที่สุดคืออะไร
เนี่ยแล้วก็มีแผ่น คือโอ้ยเลือกยากเหมือนกันค่ะแล้วแต่แล้วแต่ค่ะอัน
อ๋อเหรอเหรอเยอะ อันนี้
อันนี้
นี้เป็น
มันคือ
อะไรครับ
เพลงเพลง Oh Darling ค่ะ
นี่เพลง
มัน
Oh Darling
มันดีค่ะเพลงนี้
เพลงนี้เป็นเพลงของ
ของ Beatles ค่ะ
Beatles และนอกจากแผ่นเสียงแล้ว
ค่ะ
ยังสะสม
หนังสือการ์ตูนค่ะ
อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นหนังสือการ์ตูนนะฮะสะสมไว้กี่เล่มอะครับ
ใช่ ตอนนี้น่าจะมีประมาณหกสิบเจ็ดสิบเล่มมั้งคะ
ว้าว
คือสิ่งที่ยากของหนังสือการ์ตูนคือเป็นหนังสือการ์ตูนอิตาลีค่ะ
ฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นหนังสือการ์ตูนภาษาอิตาลีค่ะซึ่งหาไม่ได้ในเมืองไทย
เอ้า
และในประเทศอื่นๆนอกจากประเทศอิตาลีประเทศเดียวค่ะ
เอ้า
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วหนูสะสมหนูไปเอามาจากไหนอ่ะ
อันนี้ต้องให้ให้ญาติญาติหรือว่าเพื่อนที่มาหาที่นี่ค่ะส่งมาให้ค่ะ
ส่งมาให้
อ๋อให้แฟนแฟนที่อยู่เมืองนอกเป็นคนที่เอามาให้แฟน
ไม่ก็หิ้วมาฝากค่ะ
อ๋อไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มีแฟน ญาติญาติหรือพี่ๆน้องๆเอามาฝาก
ญาติญาติหรือพี่ๆใครก็ได้เอามาไม่ต้องเอาอะไรมาใดๆทั้งสิ้นเอาแค่หนังสือการ์ตูนก็พอค่ะ
แต่มีข้อแม้ด้วยว่าหนังสือการ์ตูนนั้นต้องเป็นหนังสือการ์ตูนที่เป็น
ที่เป็นอิตาลีค่ะเนี่ยต้องเป็นอย่างเนี้ยค่ะก็คือ
อิตาลี
อันนี้จะเป็นของมิกกี้เมาส์และดิสนีย์ทั้งหมดเลยก็จะมีโดนัลด์ดักมิกกี้เมาส์เดซี่
อ๋อฮะ
มินนี่ทุกตัวละครของของดิสนีย์ค่ะ
แต่เป็นภาษา
เป็นภาษาอิตาลีค่ะ
และต้องเป็นสี
ต้องเป็นสีด้วยค่ะใช่
นี่
เพราะว่าพิมพ์รู้สึกว่าอ่านหนังสือการ์ตูนที่เป็นขาวดำแล้วไม่มันค่ะต้อง
นี่
มันไม่สนุกอะแล้วเวลาอ่านแล้วสีดำๆก็จะติดอยู่ที่นิ้วมือแล้ว
โอ้โห
อ่า
ซึ่งเธอขาวสักขนาดนี้นะฮะสีดำๆมันติดอาจจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นก็จะสะสมการ์ตูนภาษาอิตาลีหนังสือการ์ตูนภาษาอิตาลีและขอให้เป็นสี
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ต้องเป็นสีค่ะ
ขอให้เป็น ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้พูดถึงมิกกี้เมาส์นะฮะเรารู้จักเราเป็นคนไทยรู้จักมิกกี้เมาส์เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ในภาษาอิตาลีมิกกี้เมาส์เขาชื่อมิกกี้เมาส์เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะจะเปลี่ยนชื่อทุกตัวเลยค่ะชื่อโตโปลิโนค่ะ
เอาเขาชื่ออะไร เหรอ มิกกี้เมาส์ชื่อ
โตโปลิโนค่ะ
เจปริโน
นี่เฮ้อ
ซึ่งซึ่งแปลว่า little mouse ในภาษาอังกฤษถ้าแปลตรงตัวนะคะใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือสำหรับเขาคนอิตาลีก็คือ Little Mouse
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นั่นเองนะฮะ นางเอกชื่ออะไร
นางเอกชื่อมินนี่อันอันนี้ไม่เปลี่ยนค่ะ
อ๋อไม่เปลี่ยนเพราะมันมันจำง่ายใช่ไหมผมว่าอย่างนั้นมากกว่านะครับ
มินนี่เหมือนเดิมใช่ค่ะ เนี่ยเราก็จะมีบางเล่มที่แบบเก่ามากค่ะยังมีบางมีบางเล่มที่แบบหนึ่งปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งก็มีอย่างเนี้ยค่ะ
เออ โอ้โห
ใช่ค่ะเพราะว่าโชคดีมากเลยที่เจอเหมือนเป็นรุ่นพี่อะค่ะ
อืม
คือเขาก็อ่านมาตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้เขาอายุสามสิบปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วสมัยที่เขาอ่านก็คือสมัยแบบหนึ่งเก้าเก้าแปดกว่าๆหรือว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะไรอย่างเนี้ยค่ะเขาก็เลยเอาหนังสือการ์ตูนเก่าๆของตัวเองมาให้
อืมอืม อืม อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะหนูก็เลยจะได้หนังสือเล่มเก่าๆเยอะค่ะ
ว้าวเพราะฉะนั้นใครมีหนังสือการ์ตูนนะฮะเป็นสีภาษาอิตาลี
ใช่ค่ะ
ครับ
มีที่รับบริจาคแล้วนะฮะถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหม
ใคร <laughs> ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะฮะจะจะยินดีทันทีเพราะต่อไปจะทำพิพิธภัณฑ์นะฮะพิพิธภัณฑ์หนังสือการ์ตูนอิตาลีนะฮะ
ยินดีเลยค่ะ <laughs> แล้วที่เศร้าที่สุดคือด้วยความที่ว่าญาติก็ไม่ใช่ว่า จะมาหาทุกเดือนหรือว่ามาหาบ่อยๆถูกไหมคะพิมพ์ก็จะต้องมานั่งอ่านหนังสือเล่มเก่าๆประมาณแบบสามสี่รอบตลอดเวลาค่ะอ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกเลยค่ะ
อืม อ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนังสือที่ไม่เป็นสีอ่านไหม
ไม่อ่านค่ะ
อุ้ยไม่อ่านนะ
แต่พิมพ์แต่พิมพ์เคยอ่านนะคะอย่างพวกหนังสือการ์ตูนของเมืองไทยนะคะแบบก็พยายามอ่านอะไรอย่างเนี้ยแต่ก็อ่านได้แบบไม่นานค่ะ
เหรอ อ่า เหรอ แต่คุณอ่านแต่มิกกี้เมาส์อย่างเดียวนี่
นานๆที ใช่ค่ะ
อย่างอื่นไม่เอาด้วย
ไม่เอาด้วย <laughs> เอามิกกี้เมาส์อย่างเดียวเลยค่ะน่ารักน่ารักมาก
เหรอ ตอน จริงป่ะ ตอนผมตอนผมสองคนอยู่ฝรั่งเศสนะผมก็อ่านหนังสือ
กันอากันฮาชลี
นี่
อ่ะฮะ
แกแฮชเลย
ไอ้
กัน
รู้จักป่ะ
รู้จักไหม
กันฮาชลี
รู้จักเปล่า
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
รู้จัก
เออ
อะไรอ่ะ
อืม
เอาฟังดีๆฟังดีๆฟังอีกครับ
ฟัง กัน กันฮาชลี
เนี่ย
เออเออ
กันฮาชิ
เออ
ไม่พูดผิดพูดสำเนียงสำเนียงไม่ได้เรื่องเลย
กันฮาชิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ
สำเนียงอย่างนี้เดี๋ยวตีเลยเออ
อ้าว
กันฮาชลี
เอาอีกทีแก
กันฮาชิ
อ่าเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้
ช้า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 
ช้าช้าช้า อ่ะ
มันคืออะไร
อ้าวก็
กันกันฮา
กันฮา
ชาลี
ชาลี
อ่า
เออ
กันหาชาลี
เออนั่นแหละใช่ใช่เออรู้จักไหม
เคยได้ยินอยู่ค่ะ
เอ อมันเป็นนิทานชาดกของไทย
กันหาชาลี
เป็นนิทานชาดก
อ๋อ ที่เป็นพี่น้องกันปะคะที่กัน
ถูกต้อง
ดีมา
เออนี
ก่
คือตอนเราอยู่ฝรั่งเศสเราไม่มีอะไรทำเราก็เลยอ่านกันฮาชเล
เราจะอ่าน กันฮาชลี
กันสองคนนะครับ
Persevera, la musa teale ti darà un'occasione prima o poi. Ah, i miei teatri sono semivuoti, perché mai? Oh, darling, ตึงตึงตึง Please believe me ตึงตึงตึงสำหรับฉัน คุณไม่เคยเป็นสามี แต่คุณเป็นเจ้าหนี้
เหรอ
ใช่
เนี่ย
Hi YouTube สวัสดีครับ
อ่าอย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตามทูไนท์โชว์
อย่าลืมติดตาม
นะครับใน BornTvOfficial ครับ
ครับ
subscribe กันเยอะๆครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปเยอะๆครับ
เฮ้ย
YouTube
เฮ้ย
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
อ่ะจุดจุดทูบ